อันนี้ก็ยังกินได้อยู่เด้พี่น้อง คลิปนี้ยายไผ่กะ สิรื้อออกหว่านใหม่ค่ะพี่น้อง ยายไผ่คิดว่าสิมาที่รับชมค่ะ ยายไผ่ก็สิหว่านใหม่หว่านในหว่านหว่านผักกระจอนลง ตัวนี้โลออกแต่ว่ายังอากาศหนาวอยู่พี่น้องคิดว่ายังเฮ็ดได้อยู่เนาะ หนาว รื้อออก ทำใหม่พี่น้องทำสวนแปลงใหม่รื้อออกและเฮ็ดใหม่ ที่รับชมค่ะ ยายไผ่ก็สิเล่นบ้านเอา กาพอดี หว่านกาพอดียายไผ่ก็สิหว่านใหม่หว่านในหว่านหว่านผักกระจอนลง ตัวนี้โลออกแต่ว่ายังอากาศหนาวอยู่พี่น้องคิดว่ายังเฮ็ดได้อยู่เนาะ หนาวแปะยากสิเพี้ยนยาก ดูแลยาก ยายไผ่ก็เลยสิหว่านเอาสิบ่แปะหว่านในรอบนี้ นะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชมค่ะ ยายไผ่ก็รื้อออก บ่รื้อบ่ได้มันสิบ่ทันเวลาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ รื้อออก ทำใหม่พี่น้องทำสวนแปลงใหม่รื้อออกและเฮ็ดใหม่ ที่รับชมค่ะ หน้าหนาวนี่นะให้ตามทันฤดูเพิ่น คันบ่ทันมันก็เพี้ยนยากพี่น้องดีจ้าพี่น้อง ยายไผ่ก็ สิมาลกผักออกลกออกเนาะพี่น้อง คลิปนี้ยายไผ่ก็ สิรื้อออกหว่านใหม่ค่ะพี่น้อง ยายไผ่คิดว่าสิยายไผ่ก็สิเล่นบ้านเอา กาพอดี หว่านกาพอดีเม็ดเพิ่นกระเด็นไปทั่วนะคะพี่น้องจ้า หว่านผักเนาะ หว่านในผักกวางตุ้งค่ะ สิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไผ่ก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไผ่สิบ่แปะเนาะหว่านเอาอีกอะบ่ต้องแปะนะคะสิบ่โยกย้ายเพิ่นเพราะว่า มันเดือนหามัน เป็นมันสิเป็นหนาแล้งไปหนานะ ก็เลยสิ ยายไผ่ก็รื้อออก บ่รื้อบ่ได้มันสิบ่ทันเวลาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อ รื้อออก ทำใหม่พี่น้องทำสวนแปลงใหม่รื้อออกและเฮ็ดใหม่ สิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไผ่ก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไผ่สิบ่แปะเนาะหว่านเอา คลิปนี้ยายไผ่ก็ สิรื้อออกหว่านใหม่ค่ะพี่น้อง อย่าให้คิดว่าสิมาที่รับชมค่ะ อันนี้ก็ยังกินได้อยู่เด้พี่น้อง ยังมาอยู่ หนาวยังมาอยู่ก็สิหว่านให้มันทันนะคะพี่น้องจ้า คันเฮ็ดทันหน้าหนาวบ่เป็นหยังค่ะ เนาะให้เพิ่นใหญ่ก่อนหนาบ้านห่างๆเสียต้นเพิ่นไปให้ไก่ให้เป็ดให้เม็ดเพิ่นกระเด็นไปทั่วนะคะพี่น้องจ้า หว่านผักเนาะ หว่านในผักกวางตุ้งค่ะ แปะยากสิเพี้ยนยาก ดูแลยาก ยายไพก็เลยสิหว่านเอาสิบ่แปะบานนี้รอบนี้ นะคะ ขอบคุณนะคะ คลิปนี้ยายไพก็ สิรื้อออกหว่านใหม่ค่ะพี่น้อง ยายไพคิดว่าสิมาที่รับชมค่ะ บัดยายไพก็สิขุด ลูกออกนี่ยายไพก็สิขุดขุดแล้วก็เฮ็ดแปลงแล้วก็หว่าน นะคะ คันยังมาอยู่ หนาวยังมาอยู่ก็สิหว่านให้มันทันนะคะพี่น้องจ้า คันเฮ็ดทันหน้าหนาวบ่เป็นหยังค่ะ เนาะให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะ ยายไพก็รื้อออก บ่รื้อบ่ได้มันสิบ่ทันเวลาพี่น้อง คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อค่ะเด้อยายไพก็สิเล่นบ้านเอา กาพอดี หว่านกาพอดียายไพก็สิเล่นบ้านเอา กาพอดี หว่านกาพอดีก็บ่ต้องแปะนะคะสิบ่โยกย้ายเพิ่นเพราะว่า มันเดือนหามัน เป็นมันสิเป็นหน้าแล้งไปหน้านะ ก็เลยสิให้เม็ดเพิ่นกระเด็นไปทั่วนะคะพี่น้องจ้า หว่านผักเนาะ หว่านในผักกวางตุ้งค่ะ ลูกสิไปให้เป็ด ยายไพก็สิเฮ็ดใหม่สิหว่านใหม่พี่น้อง อันนี้ก็ยังกินได้อยู่เด้พี่น้อง ยังมาอยู่ หนาวยังมาอยู่ก็สิหว่านให้มันทันนะคะพี่น้องจ้า คันเฮ็ดทันหน้าหนาวบ่เป็นหยังค่ะ เนาะให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะ บัดยายไพก็สิขุด ลูกออกนี่ยายไพก็สิขุดขุดแล้วก็เฮ็ดแปลงแล้วก็หว่าน นะคะ คัน บัดยายไพก็สิขุด ลูกออกนี่ยายไพก็สิขุดขุดแล้วก็เฮ็ดแปลงแล้วก็หว่าน นะคะ คันแปะยากสิเพี้ยนยาก ดูแลยาก ยายไพก็เลยสิหว่านเอาสิบ่แปะบานนี้รอบนี้ นะคะ ขอบคุณนะคะยังมาอยู่ หนาวยังมาอยู่ก็สิหว่านให้มันทันนะคะพี่น้องจ้า คันเฮ็ดทันหน้าหนาวบ่เป็นหยังค่ะ เนาะให้เพิ่นใหญ่ก่อนนะ ดื้อออก ทำใหม่พี่น้องทำสวนแปลงใหม่รื้อออกแล้วเฮ็ดใหม่ บ้านห่างๆ เสียต้นเพิ่นไปให้ ไก่ให้เป็ดนี่ก็บ่ต้องแปะนะคะสิบ่โยกย้ายเพิ่นเพราะว่า มันเดือนหามัน เป็นมันสิเป็นหน้าแล้งไปหน้านะ ก็เลยสิ สิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไพก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไพสิบ่แปะเนาะหว่านเอา อันนี้ก็ยังกินได้อยู่เด้พี่น้อง อันนี้ก็ยังกินได้อยู่เด้พี่น้อง ดีจ้าพี่น้อง ยายไพก็ สิมาลกผักออกลกออกเนาะพี่น้องที่รับชมค่ะ คลิปนี้ยายไพก็ สิรื้อออกหว่านใหม่ค่ะพี่น้อง ยายไพคิดว่าสิมาที่รับชมค่ะ สิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไพก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไพสิบ่แปะเนาะหว่านเอา ยายไพก็สิหว่านใหม่หว่านในหว่านหว่านผักกระจอนลง ตัวนี้โลออกแต่ว่ายังอากาศหนาวอยู่พี่น้องคิดว่ายังเฮ็ดได้อยู่เนาะ หนาว คันเฮาหว่านบ่ทันหนาเพิ่น ฤดูเพิ่นเฮ็ดยาก ยายไพก็สิเล่นหว่านเอา กาพอดี หว่านกาพอดีลกสิไปให้เป็ด ยายไพก็สิเฮ็ดใหม่สิหว่านใหม่พี่น้อง สิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไพก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไพสิบ่แปะเนาะหว่านเอา คอยเฮ็ดไปค่ะพี่น้อง มีหลายอยู่เฮ็ดไปเรื่อย สิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไพก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไพสิบ่แปะเนาะหว่านเอา ยายไพก็สิหว่านใหม่หว่านในหว่านหว่านผักกระจอนลง ตัวนี้โลออกแต่ว่ายังอากาศหนาวอยู่พี่น้องคิดว่ายังเฮ็ดได้อยู่เนาะ หนาวที่รับชมค่ะ หนาวนี่นะให้ตามท่านฤดูเพิ่น คันบ่ทันมันก็เพี้ยนยากพี่น้องบ้านห่างๆ เสียต้นเพิ่นไปให้ ไก่ให้เป็ดบ้านห่างๆ เสียต้นเพิ่นไปให้ ไก่ให้เป็ด บัดยายไพก็สิขุด ลูกออกนี่ยายไพก็สิขุดขุดแล้วก็เฮ็ดแปลงแล้วก็หว่าน นะคะ คันยายไพก็สิหว่านใหม่หว่านในหว่านหว่านผักกระจอนลง ตัวนี้โลออกแต่ว่ายังอากาศหนาวอยู่พี่น้องคิดว่ายังเฮ็ดได้อยู่เนาะ หนาว บัดยายไพก็สิขุด ลกออกนี่ยายไพก็สิขุดขุดแล้วก็เฮ็ดแปลงแล้วก็หว่านนะคะ คันสิรื้อออกพี่น้องจ๋ายายไพก็สิรื้อออก สิหว่านใหม่ สิหว่านเอาโลดยายไพสิบ่แปเนาะหว่านเอาออกลกสิไปให้เป็ด ยายไพก็สิเฮ็ดใหม่สิหว่านใหม่พี่น้อง มีเฟียงยายไพก็สิเอาเฟียงมากบเลย กันในนาแห้ง